มากับคุณน้ำที่ล่ะ เออ
พายเรือมาไปเลยนะ
พายผมเป็นมันหมุนอยู่หมองเก่าเลยมันนั่นพายมันนั่นมันหมุน
เออเจ้าจ้อยมันจะอยู่ฝั่งมันจะมันจะตรงข้ามเห็นไหมเออ นิดเดียวหวานนิดเดียว
สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ของช่องพ่อเอกแม่หน่อยเนาะ สร้างเสียง หัวเราะและก็รอยยิ้มอย่างมากมายเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งที่ได้เข้าไปชม เข้าไปดูคลิปนี้กันนะครับ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มอันมีความสุขของบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ซึ่งครอบครัวหรรษาของซุปเปอร์สตาร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะครับ ได้นำความสุขมาให้กับบรรดา เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ พ่อเอกเนาะได้ซื้อเรือมานะครับก็มาทำกิจกรรมกับลูกสาวพ่อแม่ลูกสามคน ลีลาการพายเรือแต่ละคนนี่ จะเด็ดขนาดไหนนะครับสร้าง เสียงหัวเราะกัน มากมายเลย ผลปรากฏว่าน้องอุ๋งอิ๋ง คนเดียวนะครับที่ไม่จมน้ำ เรือไม่พลิกนะครับ แม่หน่อยกับพ่อเอกนี่ไม่รอดนะครับเรือพลิกเรือคว่ำนะครับจมน้ำ ทำให้เปียกปอนกันไป สร้างความสนุกสนาน เฮกันลั่นบ้านเลยนะครับ มันเป็นความสุขเล็กๆภายในครอบครัวนะครับ ความสุข ที่ขาดหายไปของน้องอุ๋งอิ๋ง ในวัยเยาว์นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ ยังไม่เคยเกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ มีพ่อเอกมาเติมเต็มให้ครอบครัว สมบูรณ์แบบนะมีแม่มีพ่อมีลูกนะครับ ครอบครัวหรรษาสร้างความสุข ในครอบครัวแล้วก็ยังเผื่อแผ่ไปยังบรรดา เอฟ ซี ต่างๆนี้ที่ได้เห็นนะครับ ต่างก็มีความสุข ยิ้ม ที่ได้เห็นล่าน้อยพายเรือ ทำกิจกรรมเล็กๆนะครับแต่มีความสุขกับพ่อกับแม่เนาะ ความสุขที่หาได้ภายในครอบครัวนะครับ ข้างบ้านก็มีคูน้ำเลี้ยงปลาเนาะมีสระเลี้ยงปลา พ่อเอกก็ซื้อ เรือมาเติมเต็มนะครับเอาไว้ฝึก พายเรือกันนะครับ เรือพลาสติกแบบนี้นะครับมันมีน้ำหนักเบาเนาะ ถ้าคนพายไม่เป็นนี่จะลำบากนิดหนึ่งนะครับแต่มันก็ไม่ยากเกินนะครับถ้าได้ฝึกพายทุกวันทุกวันนะครับ ทำกิจกรรม ทำคอนเทนต์ไปด้วยนะครับ เป็นความสุขที่ หาได้นะภายในครอบครัวในตัวตนของตนเองนะครับ บ้านหลังใหญ่ของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ ตอนนี้ใกล้เสร็จ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเหลือเพียงภายใน ตกแต่งภายในนี่น่าจะ สมบูรณ์แล้วนะครับขณะนี้กำลัง น่าจะทำความสะอาดเนาะ ก็เห็นพ่อเอกกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเข้าไป เช็คไปตรวจดูนะครับไปสำรวจ เป็นบ้านที่สวยงามมากเลยนะครับ อดที่จะปลื้มใจกับลูกสาวไม่ได้เนาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โชคดีมากๆนะครับ ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้เจอกับพ่อโจเนาะ พ่อโจนี่เป็นจอมคอนเทนต์นะครับ ไอ คิว หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ของพ่อโจนี่เยอะมากเลย ทำคอนเทนต์ต่างๆทำกิจกรรมนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยที่พ่อโจเตรียมไว้ให้กับลูกสาวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับโชคดีมากๆเลยที่น้องอุ๋งอิ๋งได้เจอกับพ่อโจนะครับ ได้มาพบพ่อโจผู้ให้โอกาสผู้เปิดโอกาส ให้ชีวิตลูกสาวน้องอุ๋งอิ๋งมีวันนี้นะครับ นับว่าบุญกุศลนะที่ได้สร้างร่วมกันถึง ทำให้ได้มาเจอมาพบกันนะครับ ได้พบแต่สิ่งดีๆ วันนี้ก็ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่กำลังเคลียร์นะครับเคลียร์ พื้นที่ข้างๆบ้านนะครับสิ่งที่ สร้างเสร็จแล้วสิ่งที่มันเหลือใช้เหลือที่ไม่จำเป็นนะครับก็เคลียร์ออกจากบ้านไป ขณะนี้ก็กำลังสร้างบ้านอีกสามหลังนั่นนะครับกำลังขึ้นโครง โดยช่าง ศรีสะเกษนะครับผู้มีฝีมือ อีกไม่นานอาณาจักรอุ๋งอิ๋ง จะงามสง่าอลังการนะครับ สมกับเป็นลูกสาวบอสโจนะครับสมเป็น ซูเปอร์สตาร์ ราชินีดอกหญ้านะครับราชินีหมอลำ ดาวรุ่งน้องใหม่ ผู้มาแรงนะครับ ได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งมีความสุข เราผู้เป็น เอฟ ซี ก็มีความสุขนะครับ ยินดีกับน้องยินดีที่ครอบครัวของน้องมีความสุข หลังจากที่น้อง ลำบากมานานนะครับ มาตามความฝันของตัวเองจนประสบความสำเร็จ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ความสุขของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่ได้เห็นหล้าน้อย ประสบความสำเร็จ
เจ้าเรื่อง
เอาขึ้นนางงามของพ่อ
โอ้สิลืมให้เบิ่ง
ยัง
อ่าเดี๋ยวรอดู
หัวลอยยัง ไปตกนะ
อืม
บ่าวบ้านมาหัวลอยไง
แล้วก็กุญแจมันเปียกด้วยพ่อ
เจ้าบอก
กุญแจรถน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่มั่นใจ